คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ สมาย ฟรีสปิน อีกเช่นเคยเลยนะคะ เพื่อนก็เสียงก็ค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนเราก็มาอยู่ที่เว็บเกมเดิมเลยนะคะ กับ superslot นะคะ เพื่อนวันนี้นะคะ สมายก็จะเลือกเป็นโซนของค่าย พี จี นั่นเองนะคะ ก็ยังไม่เคยเล่น พี จี ใน superslot เลยนะคะ เพื่อนก็จะมาลองเล่นเป็นครั้งแรกนะคะ เพื่อนโอเคนะคะ สมายขอหาตัวเกมก่อนละกันเนาะ ถ้าได้ยินเสียงข้างนอกก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็เพื่อนพ่อมานั่งกินเหล้านั่นเองนะคะ เออ นี่นะคะ Jungle Delight นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงผิดหรือถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนวันนี้เราก็พกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ สมายขอเลือกเบ็ดก่อนเลยนะคะ ที่ สิบหก บาทนะคะ เพื่อน เออ แล้วก็ไปเริ่มปั่นกันเลยนะคะ วันนี้ เฮ้ย โอ้โห นึกว่าดอกแรกจะเข้านะคะ เพื่อนสัญลักษณ์ scatter ก็จะเหมือนที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ถ้าหากอยากดูกติกานะคะ ก็สามารถเปิดที่ขีดสามขีดได้เลยนะคะ เฮ้ย เข้าเปล่า เฮ้ย เหมือนจะมานะ แต่ก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ เออ มา มาลุ้นกันนะคะว่าสมายนะคะจะได้เข้าฟีเจอร์ฟรีสปินหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ อ่า ถ้ามีเสียงเด็กน้อยก็ไม่ต้องตกใจนะ ก็มีเด็กอยู่หน้าบ้านตรงฝั่งตรงข้ามบ้านหยอกล้อกันนั่นเองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าดึกแล้วทำไมไม่นอนนะคะเพื่อนๆ เออ โอเคนะ มาปั่นเกมของเรากันต่อเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะลองเล่นเบ็ดที่ สิบหก บาทดูนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยอะไรอ่ะ แอปเปิลเหรอ โอ้โห ดอกนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทเลยนะคะ โอ้โห เกมนี้ไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนนะคะ ก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะ นี่ก็มาเล่นเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ เพื่อนก็เป็นกำลังใจให้สมายด้วยนะคะ เออ ก็ไม่รู้นะว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อน มาสัญลักษณ์ Y ก็จะเป็นตัวอักษรที่เพื่อนเห็นเพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ก็ยังคันคออยู่เลยเนาะ ถ้ามีหายไปบ้างก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ เพื่อนก็สมายไม่ค่อยจะสบายนะคะ ก็ขอหายไปบ้างนิดนึงนะคะ คันคอเนาะ กลัวแบบไอ ไอใส่ไมค์อะไรอย่างนี้เนาะ ไปค่ะ ตอนนี้เราเงินเราเหลืออยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสี่ บาทแล้วนะคะ เพื่อนเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะคะ เป็นแบบแนวมาดามกัสก้านะ นี่ เออ สิบหก บาทได้มาเท่าทุนนะคะ กด later นะคะ เพื่อน เพื่อที่จะไปต่อนะคะ โอเคนะ สมายก็จะขอใช้สูตรในการกดหยุดร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ใช้แล้วแตกดีจริงๆ โอ้โห นี่ แปดสิบ บาท มาเราจะไปกันแบบรวดเร็วเลยนะคะเพื่อนกับสูตรในการกดหยุดโอ้โห โอ้โหดอกนี้คันคอเอ้ยไม่ใช่ดอกนี้เข้า free spin นะคะเพื่อนเห็นไหมได้ scatter สามตัวนะคะ นี่ฟีเจอร์พิเศษของเกมนี้นะคะเขาก็จะทำการล็อกสัญลักษณ์ผลไม้ต่างๆไว้ให้เราแบบนี้เลยนะคะเออก็ไม่เคยเห็นเกมไหนที่เป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อน นี่นะก็มาดูกันนะว่าวันนี้นะคะสมายจะได้กำไรจากตัวเกมเอ่อนี้หรือเปล่าเนาะ อ่ามานี่ แต่ก็ยังไม่ได้เงินเลยนะคะเพื่อนก็ต้องดูด้วยนะว่าเกมนี้นะคะจะได้เงินหรือเปล่า โอ้โหจริงดิไม่ได้สักบาทเลยนะคะเพื่อนได้ศูนย์บาทนะคะ โอเคไปต่อเลยนะคะเราจะไม่มีอะไรหยุดกั้นเราไว้ทั้งนั้นนะคะเพื่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้กำไรเลยนะเออ โอ้โหสามสิบสองบาทนะคะดอกเมื่อกี้ ไปค่ะสมัยก็เชื่อว่ามันจะมีช่วงเวลาที่เราได้กำไรนะคะเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าอีกแล้ว โอ้โหได้ free spin มาถึงสองรอบเลยนะคะเพื่อน มา มาดูกันนะคะว่ารอบนี้เราจะได้กำไรหรือเปล่า โอ้โหล็อกอีกแล้วสอง สามอู้สามสิบสองบาทเลยนะคะ อ่าดอกนี้จุกแน่นอนนะคะเพื่อนมาดูกันนะว่าได้เท่าไรโอ้โห เจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทเลยนะคะ อ่าเห็นไหมเด็กเด็กลากเสียงเก้าอี้อีกแล้วนะ โคตรรำคาญเลยนะคะเพื่อนโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะคะ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด big win เลยนะคะ โอ้โห ตามาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะเพื่อนนี่แอปเปิลมา โอ้โหสามร้อยเก้าสิบหกบาทนะคะเพื่อนๆเราก็ได้กำไรมาเยอะอยู่นะเนี่ยสุดท้ายสุดท้ายโอ้โหเชอรี่มา สวยงามนะคะ เออมามาดูกันนะคะว่าสรุปแล้วนะคะเราได้กำไรทั้งหมดเท่าไหร่นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาลองเล่นเว็บเดียวกันนะคะก็สามารถกดคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะโอ้โห หนึ่งพันเก้าร้อยหก บาทนะคะเพื่อนขอสรุปเลยละกันนะคะว่าวันนี้นะคะสมัยก็ได้กำไรมาถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาทนะคะเพื่อนสมัยก็ขอเปิดกติกาให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะว่าสัญลักษณ์อะไรได้เยอะที่สุดนะคะก็คือแตงโมนั่นเองเนาะ นี่เลยนะคะเพื่อนวันนี้นะคะสมัยก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ของสมัยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สมัยด้วยนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะเพื่อนที่ LINE Official ไม่ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย